เฟิร์น นพจิรา หรือ ตันหยง จากแม่หยัวชีวิตนอกจอสวยแซ่บความเก่งไม่ธรรมดา เฟิร์น นพจิรา ฤกษ์จรนามกุลนักแสดงสาวมากความสามารถที่กำลังถูกจับตามองอีกครั้งกับบทบาท ตันหยง พระสนมเอกจากราชวงศ์ศรีธรรมโสกรเมืองนครศรีธรรมราชในตำแหน่งท้าวอินทรเทวีจากละครสุดฮิตเรื่องงอแม่หยัวทางช่อง one31 เธอสามารถถ่ายทอดบทบาทของตันหยงออกมาได้อย่างน่าประทับใจโดยเฉพาะฉากเลิฟซีนจูบกับนางเอกสาวใหม่ดาวิกากลางสบัวที่เรียกเสียงฮือฮาและทำให้แฟนๆจิ้นหนักมาก วันนี้ทีมข่าวบันเทิง Sanook .com จะพาไปทำความรู้จักกับเฟิร์น นพจิราที่บอกเลยว่าชีวิตส่วนตัวของเธอทั้งเก่งสวยน่ารักและเซ็กซี่ในเวลาเดียวกัน เธอคือวิศวกรสาวที่สวยและเก่ง เฟิร์น นพจิราเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เธอเป็นสาวมั่นที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเขื่อนสาขาวิศวกรรมโยธาและระดับปริญญาโทจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาเดียวกันเธอเคยเป็นตัวแทนนักศึกษาในการทำกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ความสวยงามและความสามารถที่โดดเด่น เฟิร์น นพจิราไม่เพียงแต่เก่งในด้านวิชาการเท่านั้นเธอยังมีความสวยงามที่โดดเด่นเธอเคยเข้าร่วมการประกวดมิสเตอร์มิสประดู่แดง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และได้รับรางวัลชนะเลิศรวมถึงตำแหน่งรองชนะเลิศจากการประกวดเทพีสวนปาล์ม ก้าวสู่วงการบันเทิงจากโครงการค้นหานักแสดง ความสวยงามและความสามารถของเฟิร์น นพจิราทำให้เธอได้รับการชักชวนให้สมัครเข้าร่วมโครงการรักฝุ่นตลบ Casting Project ซึ่งเป็นโครงการที่ช่อง one31 จัดขึ้นเพื่อค้นหานักแสดงหน้าใหม่มาร่วมแสดงในซีรีส์รักฝุ่นตลบที่ออกอากาศเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เธอได้รับรางวัลชนะเลิศร่วมกับฟิล์มธนภัทรและได้ร่วมแสดงในซีรีส์ดังกล่าวในบทปลายฝัน บทบาทที่โดดเด่นในวงการบันเทิง เฟิร์น นพจิราเป็นนักแสดงในสังกัดเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์เธอเป็นที่รู้จักจากละครหัวใจศิลาประกบคู่ต่อธนภพและเวลากามเทพประคู่กับตรีพรพัฒน์รวมถึงเป็นนักจัดรายการวิทยุในคลื่นเฟลก หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เอฟ เอ็ม รางวัลแห่งความสำเร็จ นอกจากความสามารถด้านการแสดงแล้วเฟิร์น นพจิรายังเคยได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดนิยมประเภท Popular Vote จากคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบหก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตส่วนใหญ่ชื่นชมความสามารถและความสวยงามของเฟิร์น นพจิราหลายคนแสดงความคิดเห็นว่าเธอเป็นนักแสดงที่มีความสามารถและมีอนาคตไกลนอกจากนี้ยังมีบางส่วนที่สงสัยว่าเฟิร์น นพจิราอาจมีเส้นทางการศึกษาที่ไม่ธรรมดาเนื่องจากเธอเรียนจบทั้งวิศวกรรมศาสตร์และมีผลงานในวงการบันเทิง บางคนอาจมองว่าเธออาจมีคนสนับสนุนเบื้องหลังแต่ก็มีอีกหลายคนแสดงความคิดเห็นว่าความสำเร็จของเธอมาจากความสามารถและความพยายามของตัวเอง สรุป เฟิร์น นพจิราเป็นนักแสดงสาวมากความสามารถที่มีทั้งความสวยงามและความเก่งกาจเธอเป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จในหลายด้าน